สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทดสอบน้ำยาทำความสะอาดเบาะรถยนต์นะครับผมตัวนี้ผมก็ซื้อมาจากร้าน Mr. DIY นะครับผมในราคาแค่ 85 บาทนะครับผม เราจะมาลองกันว่า เบาะที่มีความสกปรกเป็นคราบแบบนี้จะสามารถทำความสะอาด ออกได้หรือไม่นะครับผม อันนี้ผมก็ยังไม่เคยทดลองใช้นะครับผมไปเจอที่ร้าน DIY มาก็เลยลองมาดูครับผมในราคาที่ 85 บาท ตัวนี้ตัวน้ำยาก็จะเป็นเหมือนโฟมนะครับผมให้เราฉีดเขย่าแล้วก็ฉีดฉีดฉีดแล้วก็ตรงฝาเนี่ยจะมีแปรงแถมมาให้เราด้วยนะครับผมเป็นแปรง ติดกับฝาเลยเมื่อเราฉีดโฟมไปที่เบาะเราแล้วนะครับผมเราก็ใช้แปรงนี้ขัดขัดนะครับผม ขัดออกแรงนิดนึงนะครับผมว่าเบาะรถผมเนี่ยเป็น ผมทำงานช่างเนาะมันก็จะมีคราบสกปรกเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่เคยทำความสะอาดเลย ผมก็เลย คิดว่าเฮ้ยลองใช้ ดูดีกว่านะครับผมเราก็ขัดขัดแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็ เราฉีดโฟมให้ทั่วเลยนะครับผมฉีดเข้าไปเยอะๆเลยนะครับผมไม่ต้องกลัว มันหมดนะครับผม ก็ได้ปริมาณเยอะมากนะครับผมข้างกระป๋องบอกว่า เพิ่มฟรีมาอีกถึง 30% นะครับผม อันนี้ก็ มาดูกันว่าหลังจากที่เราทำความสะอาดไปแล้ว มันจะ สะอาดขึ้นมากน้อยแค่ไหนจากที่เรา ก่อนที่เราจะทำความสะอาดเนี่ยคือแบบสกปรกมากนะครับผม เราก็ขัดขัดขัดถูๆนะครับผมมันก็เบาะมันก็พอเราฉีดเข้าไปแล้วเหมือนเบาะมันจะชุ่มๆเหมือนเปียกแต่มันไม่เปียกนะครับผม เราก็ฉีดเข้าไปเลยครับผม เพื่อนๆเคยใช้ยี่ห้อไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์แนะนำเข้ามาได้นะครับผมแต่ผม สำหรับผม คิดว่ายี่ห้อนี้ราคาดีหาซื้อง่ายนะครับผม ลองใช้ดูนะครับผมเนี่ยพอเราฉีดโฟมเข้าไปแล้วก็ขัดขัดขัดนะครับผม แล้วก็ เมื่อเราทำความสะอาดแล้วเราก็ จะ ปล่อยให้เบาะมันแห้งนะครับผม นี่นะครับผมเมื่อเบาะแห้งแล้วก็จะออกมาสภาพนี้เลยครับผมจากก่อนที่เราจะทำความสะอาดกับหลังจากที่เราทำความสะอาดไปแล้วก็ถือว่าสะอาดขึ้นมากนะครับผมก็เพื่อนๆหาลองมาใช้กันดูนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ